หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับสำนวนคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิด และ The Golden Spoon ซีรีส์เรื่องล่าสุดจาก Disney Plus Hotstar ที่ดัดแปลงมาจากเว็บตูนยอดฮิตชื่อเดียวกัน ก็มาตีแผ่การแบ่งชนชั้นของคนเกาหลี ที่แบ่งแยกชนชั้นจากช้อนที่คนคาบมาเกิดอย่างละเอียดละออกว่าของไทยมาก ผ่านเรื่องราวแฟนตาซีของอีซึงชอน รับบทโดยยุกซองแจ เด็กหนุ่มหัวดีแต่เกิดในครอบครัวที่ฐานะไม่ดีนัก แบบที่เรียกกันว่าช้อนดิน ผู้เปลี่ยนโชคชะตาของตัวเองด้วยช้อนทองวิเศษ ที่ทำให้เขาสลับชีวิตและพ่อแม่กับฮวงแทยง รับบทโดยอีจงวอน ทายาทตระกูลช้อนทองที่รวยล้นฟ้าอย่างโดชินกรุ๊ป วันนี้ Series Society จะมาเผยเรื่องราวที่น่าสนใจของทฤษฎีการแบ่งชนชั้นจากช้อนของคนเกาหลี ที่แทรกตัวไปอยู่ตามสื่อต่างๆ ผ่าน The Golden Spoon กันค่ะ พอดแคสต์นี้มีการอ้างอิงบทความหลายบทความ ถ้าใครสนใจสามารถหาอ่านเพิ่มเติมได้ทางลิงก์ที่อยู่ใน description นะคะ เมื่อดูเผินๆ The Golden Spoon อาจจะเหมือนกับซีรีส์ดราม่านักเรียนที่สลับตัวสลับชีวิตธรรมดาธรรมดา ที่นำแสดงโดยนักแสดงไอดอลอย่างยุกซองแจจาก BTOB ที่กลับมารับงานแสดงอีกครั้งหลังจากที่เคยมีผลงานดังอย่าง Goblin The Lonely and Great God และจองชยอนจากไดอาที่เคยมีผลงานอย่าง The King's Affection แต่เรื่องราวนั้นมีอะไรมากกว่าการก้าวข้ามผ่านวัยของนักเรียน โดย The Golden Spoon เนี่ยได้สะท้อนปัญหาที่หยั่งรากลึกในสังคมเกาหลี ซึ่งเชื่อมโยงกับการแบ่งชนชั้นที่เรียกว่าทฤษฎีช้อนทอง เมื่อการเป็นคนดี คนเก่งนั้นไม่เพียงพอต่อการการันตีอนาคตที่สดใส แต่การเกิดมามีพ่อแม่เป็นใคร นั้นสำคัญยิ่งกว่า โดยเฉพาะในสังคมที่สาแหรกประวัติครอบครัวและฐานะนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่จะกำหนดอนาคต อย่างการเรียน การงาน หรือคนที่แต่งงานด้วยได้ รายงานเรื่อง Spoon Theory and the Fall of a Populist Princess in Seoul ระบุว่า Spoon Class Theory ที่หมายถึงทฤษฎีการแบ่งชนชั้นจากช้อนเนี่ย เกิดขึ้นมาจากการแปลงสำนวนภาษาอังกฤษอย่าง born with a silver spoon ใช้เพื่อจำแนกผู้คนเป็นกลุ่มต่างๆ โดยมีความเชื่อว่าอนาคตของคนขึ้นอยู่กับทรัพย์สินของบุพการีและพื้นฐานครอบครัว มากกว่าการศึกษาที่เคยเชื่อกันว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้คนเราสามารถปีนข้ามชนชั้นไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าได้ โดยเริ่มเป็นที่นิยมในปี 2015 ตอนแรกนิยมใช้ในข่าวบันเทิง ก่อนที่จะกลายเป็นคำศัพท์ที่ถูกใช้กันอย่างแพร่หลาย จนช้อนทองและดิน ได้อันดับหนึ่งของคำที่ถูกค้นหามากที่สุดในโซเชียลมีเดียจากทั้งปีนั้น การแบ่งระดับของช้อนนั้นก็คล้ายๆกับบัตรเครดิต ที่วัดจากรายได้และทรัพย์สิน แต่ในกรณีนี้ระดับจะขึ้นอยู่กับรายได้และทรัพย์สินของครอบครัว ซึ่งจะเป็นตัวกำหนดว่าช้อนของคุณนั้นจะทำจากอะไร อย่างในบทความจากเดอะจุงอัง ระบุว่าลำดับจะถูกแบ่งไล่จากสูงสุดก็คือ ช้อนทอง ครอบครัวที่มีทรัพย์สินมากกว่า 2,000 ล้านวอน หรือมีรายได้ครัวเรือนประมาณ 200 ล้านวอน เป็นชนชั้นที่มีอยู่เพียง 1% ในสังคม ช้อนเงิน ครอบครัวที่มีสินทรัพย์มากกว่า 1,000 ล้านวอน หรือมีรายได้ครัวเรือนประมาณ 100 ล้านวอน ชนชั้นที่มีอยู่ 3% ในสังคม ต่อด้วยช้อนบรอนซ์ ครอบครัวที่มีสินทรัพย์มากกว่า 500 ล้านวอน หรือมีรายได้ครัวเรือนประมาณ 55 ล้านวอน เป็นชนชั้นที่มีอยู่ 7.5% ในสังคม ส่วนที่เหลือเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มช้อนดิน เป็นครอบครัวที่มีสินทรัพย์น้อยกว่า 50 ล้านวอน หรือมีรายได้ครัวเรือนน้อยกว่า 20 ล้านวอน และในบางบทความก็ระบุด้วยว่ามีระดับช้อนเพชร คือครอบครัวที่มีสินทรัพย์มากกว่า 3,000 ล้านวอน หรือมีรายได้ครัวเรือนประมาณ 300 ล้านวอนขึ้นไป ซึ่งเป็นชนชั้นที่มีอยู่เพียง 0.1% ของทั้งประเทศ หรือบางที่ก็บอกว่ามีชั้นช้อนพลาสติกที่อยู่ระหว่างช้อนบรอนซ์กับช้อนดินอีกด้วย การที่ทฤษฎีนี้ฮิตและแทรกซึมไปในสังคมได้อย่างรวดเร็ว สังเกตได้จากความนิยมของสื่อต่างๆ ที่มีเนื้อหาอ้างอิงถึงวลีนี้ เช่นเนื้อเพลง Fire ของ BTS หรือตัวเว็บตูน The Golden Spoon ซึ่งเป็นต้นฉบับของซีรีส์ที่เขียนขึ้นในปี 2016 เนี่ย ก็ใช้ทฤษฎีนี้เป็นจุดศูนย์กลางของพล็อตเช่นกัน ความนิยมของทั้งเพลง เว็บตูน ทฤษฎีและวาทกรรมเหล่านี้ สะท้อนความขมขื่นของผู้คน และความรู้สึกของการที่แม้จะพยายามแค่ไหน ก็ไม่สามารถข้ามผ่านไปสู่ชนชั้นที่สูงกว่าได้อย่างลึกซึ้ง และ The Golden Spoon ก็มีประเด็นนี้ผสมอยู่อย่างเข้มข้น ตั้งแต่ชื่อและประโยคเปิดเรื่องที่ว่า คนเราล้วนเท่าเทียมกัน ทั้งพระเยซู พระพุทธเจ้า มาร์กซ์ และคานธีก็พูดเหมือนกัน รัฐธรรมนูญก็เขียนไว้แบบนั้น แต่ทุกคนต่างรู้ดีว่าชีวิตจริงไม่ได้เป็นแบบนั้น ที่นี่คือประเทศเกาหลี คือสังคมแห่งชนชั้น โลกที่ปกครองด้วยพวกที่คาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิด นอกจากนี้การเปลี่ยนบริบทบางอย่างจากเว็บตูนต้นฉบับก็ยิ่งทำให้ประเด็นเหล่านี้เนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้น เช่นการเปลี่ยนอายุตัวละครจากนักเรียนชั้นป.6 ในต้นฉบับ ไปเป็นนักเรียนมัธยมปลายวัยเข้ามหาวิทยาลัย ที่ทำให้เห็นเส้นทางชีวิตของตัวละครที่พลิกผันไปเพราะฐานะเป็นเหตุได้อย่างชัดเจนมากขึ้น อย่างอีซึงชอนในเรื่องที่ถึงจะเป็นนักเรียนทุนเรียนดีทำงานตัวเป็นเกลียว แต่ก็ไม่สามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ ด้วยปัญหาทางการเงินของทางบ้าน และการที่ที่บ้านไม่ได้มีเงินมากพอที่จะส่งเขาไปเรียนกวดวิชาและเลี้ยงเขาได้โดยที่ไม่ต้องทำงานพาร์ทไทม์ก็มีส่วนทำให้เขาเสียโอกาสที่จะเข้ามหาวิทยาลัยดีๆ ซึ่งจะช่วยให้เขาเข้าไปทำงานในบริษัทชั้นนำและมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ในอนาคต ก็ทำให้เห็นวงจรของความจนที่คนเกาหลีจะต้องเผชิญเป็นอย่างดี และวงจรนี้ก็ดูจะออกไปได้ยากขึ้นทุกที เมื่อความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมทวีความรุนแรงขึ้นหลังจากที่ไวรัสโคโรนาระบาด ส่งผลให้ Social Mobility หรือการขยับสถานะทางสังคมนั้นยากยิ่งขึ้นกว่าครั้งไหน ซึ่งสะท้อนผ่านผลการ survey ในบทความจาก Korea Times ที่เผยว่ามีเพียง 14.9% ของผู้ที่จัดตัวเองอยู่ในกลุ่มรายได้ต่ำที่คิดว่าคนในเจเนอเรชันเดียวกันจะสามารถขยับสถานะทางสังคมได้ และทั้งหมดนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงอุปสรรคที่คนรุ่นใหม่จะต้องเผชิญ เมื่อเรื่องราวของการที่เป็นคนฐานะไม่ดีที่สามารถเข้ามหาวิทยาลัยดีๆ พลิกชีวิตจนได้กลับมาทำงานตำแหน่งใหญ่โตได้อาจจะไม่ใช่เรื่องราวที่หาพบได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป การนำเอาบริบทของทฤษฎีช้อน มาเชื่อมโยงกับไอเทมสำคัญของเรื่องอย่างช้อนทองวิเศษ ที่สลับให้คนคนนั้นกลายเป็นลูกเศรษฐีได้ และเงื่อนไขของเรื่องที่จะต้องไปกินข้าวบ้านคนที่ต้องการจะสลับชีวิตด้วย ก็เป็นสิ่งที่ชูประเด็นความเหลื่อมล้ำให้เด่นชัดขึ้นไปอีก โดยการใช้สิ่งพื้นฐานในชีวิตอย่างการกิน มาเทียบให้เห็นความแตกต่างของวิถีชีวิต จากพิธีรีตองจำนวนอาหารบนโต๊ะและอาหารที่กิน อีกทั้งการแสดงในฉากที่ตัวละครกินอาหารด้วยช้อนทองอย่างเอาเป็นเอาตาย เมื่อตอนที่จะสลับตัวนั้น ยังสะท้อนความกระหาย โหยหาและความจนตรอกในการต้องหาทางเอาชีวิตรอดในสังคมที่โหดร้ายในคราวเดียวกัน ก็เป็นจุดที่ขับเน้นประเด็นเรื่องความเหลื่อมล้ำของเรื่องให้ดูเข้มข้นขึ้นไปอีก อีกหนึ่งจุดที่ทำให้ The Golden Spoon สะท้อนเรื่องชนชั้นได้อย่างน่าสนใจ คือความพยายามที่จะเลี่ยงวิธีการเล่าเรื่องที่จะทำให้ความจนเป็นแค่อุปสรรคง่ายๆที่ตัวเอกต้องก้าวข้าม หรือการทำให้เห็นว่าการเป็นคนจนที่มีความสุขนั้น ดีกว่าการที่ได้เป็นคนรวยที่ไร้สุข อุปสรรคมากมายที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องและในหลากหลายรูปแบบใน The Golden Spoon ชี้ให้เห็นว่ามันมีหลายปัจจัยที่ทำให้ความจนเป็นสิ่งที่ก้าวข้ามได้ยาก จากทั้งเศรษฐกิจหรือนายทุนที่มีผลต่อชีวิตคนในทางอ้อม โดยเฉพาะเมื่อไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ไม่มีต้นทุนให้ต่อยอด ต่างกับคนรวยที่สามารถรวยขึ้นได้อย่างง่ายดาย และถึงแม้เรื่องจะชี้ให้เห็นอีกมุมหนึ่งว่า เป็นคนรวยก็ใช่ว่าจะสบายไปเสียทุกอย่าง แต่ก็ทำให้เห็นเช่นกันว่าสำหรับคนที่เคยลำบากมา เงินทองที่หลายคนมองเป็นเพียงของนอกกายนั้น อาจจะเป็นสิ่งที่ต่อลมหายใจของบางครอบครัว และคุ้มค่าที่จะขายวิญญาณแลกมา การแบ่งปันก็ต้องมีมารยาทนะครับ ผมว่าโฆษณานั้นไม่ใช่การแบ่งปัน แต่เป็นการใช้ความรุนแรงครับ มุมมองโหดร้ายทารุณที่คนรวยมองคนจน บทละครจากฉากที่ซึงชอนวิจารณ์โฆษณา ที่เด็กรวยช่วยให้เด็กยากจนฉลองวันเกิดด้วยการโปรยลูกกวาดให้เก็บตามพื้น จึงเป็นสิ่งที่สะท้อนมุมมองชีวิตที่เรื่องต้องการจะนำเสนอได้เป็นอย่างดี เพราะไม่ว่าเรื่องนี้จะมีบทสรุปอย่างไร ซึงชอนจะได้กลับไปอยู่กับครอบครัว หรือต้องยอมขายวิญญาณตัวเองตลอดไป แต่การเดินทางของตัวละครในเรื่องได้สะท้อนเจตนารมณ์ที่จะไม่ตีค่าความเจ็บปวดที่เกิดจากความจน เป็นเพียงแค่อุปสรรคที่เอาไว้ก้าวข้ามไปสู่ตอนจบที่แสนสุขอย่างแน่นอน ฝากติดตามรายการ Series Society ที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวหลังซีรีส์ภาพยนตร์และความบันเทิงที่เชื่อมโยงสู่ชีวิตจริง กับอายวาดฝันคุณาวงศ์ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากฟังเกร็ดความรู้จากซีรีส์หรือภาพยนตร์เรื่องไหน ฝากความเห็นไว้ได้ทางด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้